มันจะมีอยู่
อ่าสำหรับที่เล่นมานี่คือ นกตัวเมียทำนกต่อได้ไหมครับหรือ
นกตัวเมีย
ได้เฉพาะตัวผู้
นกตัวเมียทำได้ นกตัวเมียทำได้ เหมือนกับที่เก็บไว้ก็มีตัวเมีย เอาอย่างนี้มันง่ายๆเหมือนกับนกเขาก็จะมีสูตรนี้เหมือนกัน
ครับ
ตัวเมียเนี่ย อ่า เราเล่นเพื่ออะไร เพื่อที่จะ เก็บแต้ม
อืม
คือตัวเมียเขาจะดึงได้ทั้งนกตัวเมีย ตัวเมียพอเห็นตัวเมียด้วยกันก็จะเข้าตี
ครับ
คือไล่หัวตัวผู้
ครับ
แล้ว ตัวเมียตัวผู้เก่งแค่ไหน ก็ตายนาลี
อ๋อนารีพิฆาต
อ่านาลีพิฆาต นั่นคือสูตร อันนั้นคือสูตร แต่เรา แล้วก็นกเด็ก พวกปากส้มพวกอะไรเงี้ย เขาก็จะลงที่ตัวเมียมากกว่า เพราะเขาคิดว่าเป็นแม่เป็นอะไรเขาจะได้กิน
อ๋อ
คือเสียงตัวเมียเสียงตัวผู้ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ถ้าตัวเมียเนี่ย เอาง่ายๆเราอาจจะคัดนกเก่งไม่ได้
อืม
ในธรรมชาติตัวไหนที่เก่งๆเราก็ไม่รู้ คือลงมันจะลงหมด คือมันดึงได้หมด
ครับ
เหมือนกับนกเขา นกต่อนกเขาใหญ่เนี่ยนกตัวเมียเนี่ย
ใช่ครับใช่
มันจะดึงได้ทั้งนกเก่งกับนกไม่เก่ง แต่ว่าถ้านกเหนียวเหนียวเนี่ย นกเหนียวหรือว่านกที่รู้พะเนียด นกที่ ที่เก่งป่าจริงๆเนี่ย เขาจะเลือกลง
อ๋อ
แต่ถ้าเจอ เจอสุภาพสตรีก็จบ เออ ในพงในพันก็ช่าง จะปล่อยให้
ครับ
อ่าพลทหารออกมาสู้รบปรบมือ แต่ว่าเจอสตรีเดี๋ยวกูเอง เดี๋ยวกูเองก็เหมือนกัน
ครับ
อาการเดียวกัน คือมีโอกาสที่จะเก็บได้เยอะ
ตัวเมียเอาไว้เล่นนกเหนียวเหนียวนกรู้นะครับ
อันนั้นคือตัวเมีย เอาง่ายๆคือ step สอง
อ๋อถ้าตัวผู้ไม่ได้ผล
อ่า step สอง ถ้าผู้ไม่ได้ผลต้องเล่นตัวเมีย
ครับ
แล้วเหนือจากนั้นก็ค่อยมาว่ากัน มันจะมีวิธีการอยู่ เพราะว่านกตัวผู้บางตัวเนี่ยที่เขาไม่ลงเนี่ย หนึ่งคือเขาอาจจะไม่ ไม่หวงถิ่นเต็มที่ ไม่ได้ใจเต็มเต็มที่
ครับ
หรือบางทีจุดที่เราไปอาจจะไม่ถิ่นเขาโดยตรง
อ๋อ
เหมือนกับ
นกจร
เหมือนกับเราไปเจอคนเหมือนนกนกจรเขาไปหากินแล้วเราไปได้ยินเสียงเขา
ครับผม
คือพอเขาไปหากินกินเสร็จปุ๊บธรรมชาติของนกพวกนี้นะเขาก็ต้องร้องร้องเพื่อที่จะประกาศศักดา
ครับ
หาอาณาเขต
ครับ
ว่าจะมีตัวไหนเข้ามาตีมาลบไหม
ครับ
อ่า ถ้ามีนกต่อเราเข้าไปเข้าไปลบอย่างเงี้ย เข้าไปเถียง เข้าไปโต้ เขาก็จะยังเชิงอยู่ เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าเจ้าถิ่นจริงๆ
ครับ อืม
เหมือนกับว่า เอ้ย ใช่หรือเปล่า อาจจะเข้ามาดู
ครับ
เอ้ย ใช่ไหม ใช่เจ้าถิ่นไหม ถ้าดูท่าทางท่าทีดูไม่ ไม่โอเค หรือว่าดูแข็ง เขาก็ถอย
ครับ
ถอยให้
อ๋อ
อ่า หมายว่าถ้านกนกต่อเราเก่งกว่าแต่ถ้าตรงไหนที่เราไปเจอเจ้าถิ่น
ครับ
เราบุกถิ่นเจ้าถิ่นจริงๆเนี่ย คือโอกาสนกพวกนี้คือ ลงเร็ว
ครับ
ต่อได้เร็วมาก เพราะว่าเขาจะลงตีทันทีเลย อันนั้นคือ เพราะมันจะมีถามเข้ามาเยอะว่าทำไมต่อนกแล้วทำไมมันมันไม่ลง มันมาวนเวียนเฉยๆที่มันไม่เข้ามาร่วมเลย อันนั้นคือเราต้องเผื่อ แล้วเผื่ออย่างหนึ่งก็คือ นกตัวนั้นน่ะ อาจจะเป็นนกที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่
อืม
อ่า เป็นนกย้ายถิ่น เป็นนกเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ แล้วบางทีอาจจะเป็นนกที่ อ่ายังไม่กล้า
ครับ
ยังไม่กล้าเต็มที่เหมือน
นกยังไม่ขึ้นนะครับ
อ่ายังไม่ขึ้น เหมือนกับนักเลงไม่เต็มร้อยอ่ะ เออ ไม่ใช่ว่ากูจะ
<chuckles>
ชนชนอย่างเดียวไม่ใช่ เป็นนักเลงไม่เต็มร้อยก็ยังไม่กล้า
ครับ
ไม่กล้าสองอ่า แล้วก็กรณีหนึ่งคือนกเขากำลังเลี้ยงลูก
อ๋อ
อันนี้เขาจะระวังตัว เขาจะมาโฉบไล่เฉยๆแต่ว่าเขาจะไม่ตี เขาจะระวังตัวมาก คือถ้าถ้านกยังเลี้ยงลูกอยู่นะครับ คือพยายามดู เพราะเดี๋ยวแล้วโดยโดยโดยเฉพาะช่วงนี้เราจะเจอนกทำรัง เจอรังนกเยอะมาก
ครับ
ถ้าเราได้ เราก็ต้อง ไม่ปล่อยตัวผู้ก็ต่อยปล่อยตัวเมีย คือบางทีเขาอาจจะได้สองตัว บางทีก็อาจจะได้ตัวเดียวอันนี้ก็ต้องต้อง ต้องดูเอา เพราะว่าบางทีส่วนมากตอนนี้นกจะทำรัง อันนั้นคือเหตุผลที่นกไม่ค่อยลง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ